สมัยเด็กๆ อย่างในดิสนีย์เรื่องซินเดอเรลล่าเราก็จะเห็นกันมันเป็นชุดยุค
สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเฮ็ดเมนูครับยำมาม่าครับผม ยำมาม่าใส่หมูยอหมูสับ นะครับ นี่ครับเครื่องก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม หอมแดงพริกมะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายมะนาวนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการยำครับผม มาครับผมขั้นตอนการยำมาม่าครับ ครับผมใส่หมูสับลงไปก่อนครับ ตามด้วย หมูยอ ครับผงเครื่องครับ ผงแซ่บผงนัวครับ น้ำตาลทรายครับ สองสองช้อนครึ่งก่อนครับ น้ำปลาครับ เห็ดหลายครับกลางเลยหนึ่งครับพี่ มาม่าสามห่อ แล้วก็ชิมอีกทีหนึ่งครับ น้ำกระเทียมดอง ครับ ตามด้วยน้ำมะนาว มักรสชาติอะไรก็ตามใจได้ครับผมผู้ใดว่ามักเปรี้ยวก็ต้องใส่หลาย ครับ เดี๋ยวสนิทกันครับผม นะครับ ซอสซอสพริก ให้สีสันงามให้เข้มข้น ครับคนเข้ากันครับ ยำหลาย ครับผมรสชาติโอเคแล้วก็ใส่เครื่องไปครับ ใส่พริก ไป คนให้เข้ากันครับ ผมยำก็เสร็จแล้วครับผมนะครับยำมาม่าครับ พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยครับผมนะครับ นะครับผมแซ่บๆกันเด้อครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ